กรมอุตุนิยมวิทยาและก็นักวิทยาศาสตร์ของกรมฝนหลวงเนี่ยมีการวิเคราะห์สถานการณ์ว่า พายุฤดูร้อนเนี่ยก็ใช่ว่าจะสามารถทำให้เกิดฝนตกได้ เนื่องจากว่ามีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพายุในช่วงต้นฤดูฝนเนี่ยที่เข้ามาที่เป็นพายุฤดูร้อนเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของของลมลมกระโชกแรงแล้วพายุลูกเห็บ เปลี่ยนสถานะจากการเป็นลูกเห็บเนี่ยมาเป็นมาเป็นมาเป็นฝนมาเป็นน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการขึ้นปฏิบัติการที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็คือเราทำทุกวันและก็มีการวิเคราะห์สภาพอากาศทุกวัน นะครับและโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์นี้เนี่ย เรามีตั้งมีการตั้งเป้าหมายความจริงจะตั้งเป้าหมายก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยโดยเฉพาะเราคาดการณ์สถานการณ์เรื่องเรื่องฝุ่นละอองที่ที่เชียงใหม่และภาคเหนือตอนบนเนี่ย เรามีแผนปฏิบัติการว่าเราจะลดฝุ่นละออง ให้ได้น้อยที่สุดให้เหลือน้อยที่สุดแล้วก็ถ้าหากว่ามี มีความพร้อมมีความชื้นสัมผัสที่มีความเหมาะสมในการที่จะทำฝนเนี่ยเราก็จะปฏิบัติการพร้อมกันเลยอันนี้เรามีการวางแผนก่อนหน้านี้แล้วนะครับเราสามารถที่จะ control เมฆได้ว่าเราต้องการที่จะให้ตกณจุดไหนเนี่ยเนื่องจากว่า ทฤษฎีนี้ก็เป็นทฤษฎีที่ที่ศาสตร์พระราชาท่านได้คิดไว้นะครับถ้าหากว่าเราปล่อยให้เมฆแล้วให้มีการตกตามธรรมชาติเนี่ยมันอาจจะไม่ตกที่เชียงใหม่ก็ได้นะครับเราต้องวิเคราะห์ในเรื่องของทิศทางลมเช่นกันเพราะฉะนั้นการปฏิบัติการของฝนหลวงเนี่ยเราสามารถ control ได้ว่าหลังจากที่เมฆมันโตแล้วและมีการสลายลูกเห็บแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นมวลน้ำอันมหาศาลที่สามารถตกได้ในพิกัดที่ต้องการเชียงใหม่เชียงรายพื้นที่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับนั่นคือเขาเรียกว่าการโจมตีเมฆนะครับเหมือนการปฏิบัติการวันนี้เช่นกันนะครับผมผมมั่นใจว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยถึงแม้ว่ามีการตรวจสภาพอากาศและการวิเคราะห์ทิศทางลมและก็ความเหมาะสมแล้วเนี่ย ถึงจะมีความชื้นน้อยก็ตามแต่เราจะเอาชนะธรรมชาติให้ได้ตั้งแต่วันนี้คือสิบเอ็ดเนี่ยจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ย มีฝนตกแน่นอน
หน่วยงานเราหรือหน่วยงานอื่นมาทำงานในจังหวัดแล้วก็ได้รับการบูรณาการกันอย่างอย่างใจถึงใจนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ดีต้องขอบคุณท่านผู้ว่านิรัตน์นะครับที่ที่ที่พวกเราและและ อยู่เสมอนะครับ เอ่อวันนี้นะครับเอ่อการการบริ
เรื่องของภัยแล้งเรื่องของการเติมน้ำต้นทุนในการช่วยเหลือพี่น้องภาคการเกษตรนี่คือเป้าหมายอันสำคัญ
นะครับแล้วก็แต่จะเน้นหนักจริงๆนั้นจะช่วงเดือนสิงหากันยาในช่วงที่พื้นที่เกษตรส่วนใหญ่ได้รับน้ำแล้วนะครับจากแผนจัดตั้งหน่วยนะครับตามที่ท่านอธิบดีได้นำเรียน
มองกล้องนะคะ เปลวเทียนส่องแสงด้วยแรงไฟแห่งฝัน ในคืนผูกพันด้วยใจแห่งศรัทธา เปลวไฟลุกโชนบนแท่งเทียน